จับให้
อันนี้เราก็อยู่ที่สกายวอล์กนะทุกคนดู นักท่องเที่ยว เต็ม อันนี้สยามเนาะ สยามพารากอน หน้าห้างสยาม
โคตรแน่นเลย
คนมึงเลย ทางเดินนะสกายวอล์ก หรือว่าทางยางภาษาบ้านเฮาก็ได้ แม่ทุกคน เต็มมองไหนก็มีแต่คนแน่นี่เนี่ย
คนแน่นเลยคน
เนาะ
ขากล่องไปถือเข้าไป
ขากล้องกะยานโดน อ๋อ อันนี้เฮาเดินไป เซ็นทรัลเวิลด์เนาะทุกคน มันเชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อกับห้างสยาม เสียงอาจมือๆนิดนึงเพราะว่าไม่สบายอยู่เนาะ โอ้ทุกคน โอ้โอ้ รถกระติด ฮะ ห่างเพิ่นว่างดื้อโรงแรมก็บ่รู้ โอ้
ไปย่างธรรมศาสตร์ ป้าคน
ทางเลินเพิ่นไล่ฝุ่นเด้นี่ดู ไล่ฝุ่นเด้นี่ ป้านักท่องเที่ยวหลายดีเนาะ
บ่ เพิ่นเอิ้นอิหยังเดินสกายวอล์กนี่
เขาเอิ้นทางเลินสกายวอล์ก
นี่อิหยัง มีทางเดินสกายวอล์กบ่ อยู่ข้างล่างสิเป็นรถแล่นเนาะ
ใช่เบิ่ง นี่ โหอะไรก็สยามเนาะทุกคนห้างหน้าห้างสยาม เบิ่งแน่ทุกคน รถติด
โอ้ยรถติดมาจอดรอไฟแดง
ไฟแรงก็รถติดอันเดียวกันล่ะ โอ้ทุกคน เดี๋ยวเดินมาเมื่อกี้นะเนาะ แดงๆเนาะแย่กันเนาะเต็มนักท่องเที่ยวเอาง่ายมือสิ้นสุดปีใหม่ก็ว่าล่ะ
คนหลายเขามาเที่ยวกันมาเลาะมาเที่ยว
อันนี้เขาก็สิเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
ไปเซ็นทรัลเวิลด์เด้อนี่นะ
มันเชื่อมต่อกัน
น้องสาวสิพาไปเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์
ไปปะ ไปปะเดี๋ยวชนเพิ่น
คนหลาย
คือว่า บอกง่ายทางเดินเพิ่นนี่บ่ได้มีขี้เหงื่อขี้ยุกใด ทางเดินได้ฝุ่นเขาสิเว้าในนี่ก็ได้ ฝุ่นมีอยู่แต่ว่าขยะแทบสิบ่มีนะ เนาะ
คนเนาะโอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่บ่แม่นมาเว้าได้นี่ ย่างสวนไปสวนมาอยู่
คึกคักบอกง่ายกับปีใหม่นะ เนาะ
คน
ถ่ายคน
อันนี้อยู่ใต้ทางรถไฟเนาะ
บ่
เขาเรียกแม่น
แม่น ใต้
อยู่นั่นๆๆอยู่บน
นี่นะ รถไฟ
นั่นอยู่ข้างหน้า
แม่นอยู่บ่
เออ
โอ้
พูดว่าไกลเติบได้นี่นะย่างมาแต่สยาม
บ่ กะ10 กว่านาทีอยู่
บ่แม่นหันบ่เซ็นทรัลเวิลด์
แม่นบ่ แม่นบ่
เอออันนี้สิแม่นน่ะย่างไปเบิ่งหั่น
งามเนาะ
แม่นบ่ ว่าเป็นสวดมนต์ข้ามปี
งามเนาะ เออบัด
เตรียมสวดมนต์
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างล่างถ่ายข้างล่างเบิ่งกันแน่ข้างล่างทุกคน คนก็เต็มเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์คือกันได้นี่นะ
ล้างคนก็หลาย แม่น
ข้างล่างก็เต็มเพราะข้างล่างทุกคน
เออ
อันนี้ เทิงสกายบล็อกบนสกายบล็อกเนาะ มองทางเดินเฉพาะข้างล่างอะ มองลงไปเบิ่งแน่ทุกคนโอ้
สิเดินไปหางานบ่ถ่ายไปเบิ่งเดินไปหางานแม่นบ่
ย บ่รู้เลยสิไปครั้งแรกคือกันในตัวนี้ก็ได้ นี่ อ๋อทุกคนที่มันตกแต่งกับห
เพิ่นตกแต่งเนาะ
น้า
หลอกไฟ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะทุกคนว่าเพิ่นก็ตกแต่งเนาะ
เออ เออ เออ
ตกแต่ง ปะ
ตกแต่งดอกไฟสีเหลือง
เอานี่บ่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะ เอามันคือยาวต่อ
เอออันนี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์
มันห่างอะไรเนี่ยมันคือยาวต่อ
นี่แหละ
แม่นอยู่บ่
เออ
แม่นอยู่บ่
อันนี้ ก็นี่แหละเข้านี่แหละตัวนั้นก็เข้าได้ว่ะแม่นบ่
แม่นอยู่บ่
แม่น เฮาก็ย่างไปทางนี่เดินไป
เบิ่ง
ไปไส
ป้า
ไปไส
มันแม่นอยู่บ่นะห้างเซ็นทรัลนะ
อ่าสิแม่นบ่
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันมันก็เชื่อมต่อกันได้แม่นบ่ไป
แม่นอยู่ย่านดง
ไปทางนั้นไป
ปะ
ไปทาง ป้าคน
ทุกคนดู หน้า เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเนาะ
แม่
โอ้
คนแหม
ชั้นล่างแล้วนะ
เขามาเที่ยวกัน นี่ชั้นล่างชั้นบน
ที่ว่าน่ะ เอาอยู่
นี่ทางบ้านข้างหลังทางย่างมานี่
นี่ไง
ทางเฮาย่างมา
ทุกคนสกายบล็อก
เออ
ที่ว่าเดินมาเนาะไกลเด้
ไกลไกล
ไกลอยู่
ก็เป็นกิโล
เออเป็น นี่ เซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่ายาวไปฮอดไสบ่รู้นะเฮาบ่เคยมา พาเขาไปในห้างบ่
เออเขาไปในห้างแล้วบัดนี้
ไปเดินห้างเนาะ
นี่เพิ่นสิเข้าไปในห้างเอ้าคือเพิ่นคือไปย่างไปเรื่อยๆ
เออ
แล้วเพิ่นไปสิได้มาสิได้ดอก
ไปถ่ายว่าข้างในบ่
คือไปหลายหม้องแท้ ใช้ได้ห่าง
เออ
ว้า คนผู้ดีหลายคักคน
เนาะ มันมีคอนเสิร์ตบ่
เออ นี่เบิ่งดอกไม้ไฟ นี่เพิ่นตกแต่งข้างหน้าเนาะ
ข้างหน้าห้างเพิ่นเนาะ
หน้าห้างตกแต่งดอกไฟอู้งาม
เออ ข้างหน้าโอ้ตำรวจเพิ่นหลายเด้มาเบิ่งงานเนาะ
งามค่ะ
คุณตำรวจเพิ่นนะชั้นล่างนะ
เออตำรวจเพิ่นก็มาคุม
ดูแลแหละประชาชน
ดูแลความปลอดภัยเนาะ
มาทุกคนนี่เนาะสกายวอล์ก เดินมาเชื่อมต่อกับสยามพารากอน
เออ ว้าคน เชื่อมต่อได้เบิดเลย
ไป
โอ้ยต้นคริสต์มาสอยู่นี่นะไปเบิ่งเบิ่ง โอ้ก็ต้นใหญ่บ่ใหญ่เบิ่ง สวยงาม เขาสิถ่ายรูปให้
สวยงามแม่นบ่
เออสวยงามอีหลี
นี่แหละประเทศไทยเพิ่นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกหลายปีนี่เพิ่นได้รับนะ
โอ้บ่
เออ
อ๋องามงาม
อ๋อ ข้างล่างเพิ่นมีงานเนาะทุกคน
เออ
โอ้พูนคนอยู่พุ่นเต็มอยู่เฮาบ่ได้ไปฟังพุ่น
เอองามโอ้คนเต็มอยู่พุ่น
เฮาบ่ได้ไปฟังพุ่นเนาะมันสิได้วิวเนาะ
ไปย่างต่อไปอีกเดะ
เนาะเฮาต้องย่างต่อหรือเดินต่อไปวะผู้ฟังผู้เห็นบ่ไปๆไกลๆพู้น
เออ
มีแต่คน
ป๊า
มันเอาว่าเฮาอยู่มุมไกลว้าทุกคนนี่เพิ่นมีคอนเสิร์ตไปบ่
มีคอนเสิร์ตไป
ไปบ่
ไป
มาเอื้อยข่อยบ่มีหยังทวงแต่คน
ป๊า คนยิ่งค่ำยิ่งคนหลายไหม โอ้อันนี้ก็จักโมงแล้ว
เต็ม
อันนี้6:30แล้วเนาะ แม่นบ่
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเนาะทุกคน
เออ ที่ใหม่
ป้าทุกคนดู คนเต็มอยู่เบิ่งแหน่คอนเสิร์ตนะ เพลินจิต ถนนเพลินจิตนี่เห็นบ่ ป้า ทุกคน แน่คนนะบอกง่ายตลอดสายที่เขาเดินมานะ
แม่นๆ
เยอะ ใครก็ออกมาเที่ยว ป้าเขาไก่บ่ได้หรอกนั่นน่ะนะ
ไปบ่ได้ดอก
เออ ไปถ่ายมุมไกลแหละทุกคน เจ้าเข้าไปข้างในบ่ได้เพิ่นขายบัตรด้วยน่ะเห็นบ่
ขายบัตร
เออ อ๋อ บ่แม่นว่าทุกคนเบิ่งแหน่คนนะ เบิ่งแหน่นะ
คนปันหมด
เขาออกมาเที่ยวเนาะ
แตกเลยแหละ
ออกมาเที่ยวเนาะวัยหลอกวัยรุ่นเนาะ ไปทางไหนก็มีแต่คน
เออ <chuckles> อ๋อคนหลายอีหลี
แน่คน มีแต่คน ว่าไงทั้งบนทั้งล่างแหย่กันอยู่เดือนนี้นะ
เอออยู่ทางเดินนี่ก็แย่กัน
สกายวอล์ก
เราสิไปอยู่บ่
สกายวอล์กมันเชื่อมต่อกันยิ่งยาวเลยนะ
เราสิไปอยู่บ่
ไปไส
<laughs>
บ่ไปละ
ไป
เห็นแล้วมันเมื่อยเลยนะมึงแน่คนนะ จะฟังเพลงเข้าใจบ่คนหลาย
คือเขาร้องเพลงบ่เวบ่อี
จุดขายตั๋วเพิ่นเนาะหรือขายบัตรเนี่ย โอ้งามงามงามเนาะอยากให้ทุกคนมาเที่ยวเนาะก็คือว่าละปีละครั้ง
เออคนหลาย
ปีละครั้งแม่นบ่ ไปลุ้นไปหยัง
มีปีหนึ่ง แม่น อดมานานแล้วเด้ <laughs> ปีที่แล้วก็บ่
โอ้ทางตรงข้ามกะ
อันนี้คือหยังใหญ่งามแท้
โทษแล้วครับ สี่แยกราชประสงค์นี่ไง
เออ
นี่ไง
เออนี่ว่าสี่แยกราชประสงค์อะ
นี่ไง เขาจัดงานสี่แยกแล้วนี่นะสี่แยกราชประสงค์นี่ไงนี่ไงลงไปไหว้บ่
เออเออ เออ
ไปไหว้บ่ไหว้ ศาลพระพอกพระพรหมนะ
ไปไว
ไหว้เพิ่นก็มีชุดเครื่องไหว้เพิ่นเลยนะ
ราชประสงค์นี่ไงนี่ๆๆๆ
นี่แหละ สี่แยกราชประสงค์เพิ่นจัดงานสิ
เออนั่นๆๆแล้วเพิ่นจัด
บอกง่ายฮะเลิน
ลำอันนั้นเห็นบ่ลำ ราชศิลป์บ่น่ะเออนี่
โอ้สกายวอล์กยิ่งยาวอีหลีเนาะ โอ้ คุณตำรวจเพิ่นก็มาดูแลงานได้เนาะ
เออเพิ่นก็ย่างแถวนี้แหละ
นี่ล่ะ โอ้
คนหลาย
ยอยากให้ทุกคนแน่งามๆแท้ๆแน่ แน่พี่
ฮะ เอองามๆเออ
โอ้ ย แสงสี
ไฟแสงสีเพิ่นก็ตกแต่งงามเนาะ
สี่แยกราชประสงค์เนาะหายางเดินมาตั้งแต่สยามเนาะ
สี่แยกราชประสงค์ได้ยินแต่เขาเว้า
นี่ครั้งแรกงั้นเหรอ
เออครั้งแรกเดะนี่มานี่
ว่าเป็นจังไดเห็นครั้งแรกอันนี้แหละศาลพระพรหมมา
เออ เออสา
นี่แหละ
ธุ
พระพรหม ครั้งแรก เลยมาเห็นก็เอา นี่แหละเขาเอิ้นว่าสี่แยกราชประสงค์สกายวอล์กนี่คือว่ายาวเนี่ยเนาะสกายวอล์ก
เออ
โอ้ บ่ว่าทางไหนทางเดินสกายวอล์คคือแบบว่าคนเต็มเลยนะ
เออ
ทุกคน ข้างข้างๆก็ ข้างๆก็อีหยังเอิ้นเอาอันนักร้องลงมาเนาะ สี่แยกราชประสงค์อะนะ โอ้
ไปถ่ายฝั่งนั้นไป อย่าไปโตไปถ่ายฝั่ง
โอ้เว้าง่ายก็ คนเยอะนะ
สุดยอดโพด
สุดยอดคน
อันนั้นตึกอิหยังน่ะ
ก็บ่รู้คือกันอัน
เฮ้ยอันนั้นน่ะที่หมุนๆๆๆ
ใช่ บ่รู้คือกัน ตึกอีหยัง ภาษาจีนอ่านบ่เป็นดอก เขาเอิ้นว่าสี่แยกราชประสงค์ ถนนเพลินจิต นี่ไงถนนเพลินจิต
เออ
เสียงดังๆคือเสียงรถไฟเราอยู่ใต้ สะพานรถไฟนี่นะ อ้าวเจ้าเป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้านะ
ป๊าดีใจหลายที่ได้มาเห็นคนหลายปานนี้ โอ้
ปีละครั้งเดะนี่นะ
ปีละครั้งอะค่ะ มาครั้งแรกว่าคนป๊า คนหลาย หลายคักอีหลี
อืม
บ่เคยเห็นคนสิหลายปานนี้เนาะ เอ้า เห็นบ่ เจ้าหน้าที่มันก็มีทุกจุดเลย อ๋อเข้าไปบ่ได้ดอกคนหลาย
เข้าไปบ่ได้หรอกคนหลายคนเยอะ แน่นะห้างตกข้ามก็ยังคนอ้วนๆอยู่แม่ทุกคน
เออ
มองไปไกลๆน่ะ
โอ้
เต็มเบิดเนาะ
เอออยู่หม้องหั้นก็มีนาฬิกาเลยเนาะ
เออ
สะพานตัวนั้น
เต็มเบิดนะทุกคนมึงแน่น่ะคนน่ะไปมุมใดก็มีแต่คน
<chuckles>
แม่นบ่ มุมใดก็มีแต่คนเนาะ ทุกคนเอ้ยเป็นบุญตาวาสนาเลยได้มาเบิ่งแม่นบ่ อะ ตัวมุมนี้คือว่า
อา
ครึกครื้น
ครึกครื้นอีหลี
นี่
คนหลาย
คนหลาย อ๋อคนสิบ่แม่นอันน่ะผู้บอก
นั่น
เฉพาะในหั้นน่ะคนก็เต็มนะ
คนเต็มอีหลีเลย
มื้อนี้บ่ได้มาหยังพามาเบิ่งคนเนาะเขามา
มาเบิ่งคน <chuckles>
ต่างคนต่างออกมาท่องเที่ยว แต่มันเป็นวันหยุดปีใหม่คือว่าแหละ
เออ
บางคนก็ไปสวดมนต์ข้ามปีคือว่าล่ะเราก็พามาเลาะ
อา
บ่เคยเห็นก็พาให้มาเบิ่งมาเป็น
แม่น
บุญตานะเว้าง่ายซะ
เออ
เออ เว้าง่ายสกายวอล์คเพิ่น แบบ ยาวที่สุดในประเทศไทยเดะนี่นะ
ว่า
ข้อยเอ้าก็เบิ่งดีกว่าเราเดินมาเป็นกิโลกิโล
เออแม่นอยู่ถ้าเดินมา2กิโลแล้วก็ปวดขาเบิดเลย
เออ ปวดขาเลยพักคลิปนี้ก็
ไป ปวดขาแล้วสิไปไสต่อ
คลิปนี้เราก็กลับบ้านซะ
เออกลับบ้านซะแล้วไป
เนาะคลิปนี้ก็ขอฝากกัน
เบิ่ง
FC ที่เอาเว้า
เออ
ให้เอื้อยน่ะเว้า
เออขอฝาก
ช่องสาวลาวคนไกลถิ่น
ท่านผู้ชม ฝากช่องน้องสาวลาวคนไกลถิ่นแหน่เด้อ
ฝากกดติดตาม
อันมาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็ขอกดไลก์กดแชร์กดอิหยังกด Subscribe บ่
เป็นกำลังใจ
เออเป็นกำลังใจให้น้องสาวลาวคนไกลถิ่นแหน่เด้อขอบอกขอบใจหลายๆ
สาวลาว จ้า
จ้า